ในเฟซไหม
ไม่ไหล
อ้าวไม่ไลฟ์ในเพจ แล้วทำไงอะ ไลฟ์ในเพจด้วยใน YouTube ด้วยไม่ได้เหรอ
อย่าไปแชร์ นะ เดี๋ยวไปแชร์ลิงก์ไป
เฮ้ยคุณเดช คุณเดชมาแล้วนี่ผู้ปั้นให้แม็กนฤพลดังครับนี่
ขอต้อนรับด้วยนะครับสำหรับเอพิธีกร
ครับผู้ที่กำลังสร้างให้เออะไรวะ
โอ้โห ไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้ตันดูแลผู้จัดการทีมหน่อย
ไม่ใช่ทีมแพทย์ ทีมแพทย์
อาจจะกลัวแพ้ขยะแล้ว
ไหนวะทำไมไม่เห็นมาเลยวะ
อ่ะครับ
ตั้งแถวก่อนตั้งแถวถ่ายรูปก่อน
ตั้งแถวกันเลย
ตั้งแถวถ่ายรูปก่อน
ไหนอะ
นักกีฬาสองทีมครับตั้งแถวถ่ายรูปก่อนครับ
เออแล้วเข้าไหนอะ ทำไมเขาไม่ไลฟ์อะ แล้วทำไมเข้าตัวเองเข้าไหนอะ
สามสโมสรและสี่สโมสร
เข้าไหน
ของทางด้านบอลรอง
โอ้โห มีใครบ้างมี บอลรอง มีหวานเจี๊ยบ
สองแล้ว
มีดาวร้าย
สามแล้ว
แล้วตัวเองเข้าไหนเมื่อกี้
แล้วก็มี ธนพลผลไม้
นี่
สี่สโมสรนะของฤดูกาลนี้
โอ้โห ก็ไม่รู้ว่าไอ้จิวไปหลงคนตาเอ๋ได้ไง
นะ
ชิบหาย อ๋อแต่หน้าจิวกับหน้าตาเอ๋เหมือนกันนะ จริง
ก็ดูสมหน้านะครับสำหรับเดอะบอลรองครับ
ไอ้นี่มาจากแล้วแต่ ครั้งที่แล้วเล่นให้แล้วแต่ใช่ไหม
เนี่ย
เอาเคห้าสโมสร
โอเคห้าสโมสร
ไอ้ชิบหายนี่ทีมนี้
ฤดูกาล 2024 ยืมตัวยืมตัว
โอ้โห ยืมอะไรอ่ะ
ยืมตัว
นี่แต่สู้ทีมนี้ไม่ได้ทีมเวิร์ก
ทำไมอ่ะ
โอ้โหดูดิ
มีโจร
แชร์ไปเพจไม่ได้วะ
มีโจรมีตำรวจ
ตำรวจทหาร
มีทหาร
อะไรอีกวะ
มีผู้ร้าย
ผู้ร้าย
มีผู้จ้าง
ผู้ว่าจ้าง
และมีพ่อค้าด้วย
อาชญากรรมทั้งนั้นเลยเสือร้าย
โอ้โห ชิบหายและมีขี้เมาด้วย โอ้โห
มาครบถือว่าชื่อเสือร้ายไง ขี้เมาก็ต้องรอพี่เขียวคนเดียว
ใช่ โอ้โหนี่เจ๋ง สวัสดีครับเจ๋งสวัสดีรอบเย็น
ไอ้เจ๋งได้เล่นป่ะ
ตัวเองจะต้อง
คัดลอกลิงก์
ได้เลยวะ ได้เล่นพักหนึ่งแต่ตอนเช้าเจ๋งบอกไม่เล่น
อ๋อ ทำไมอ่ะเพราะไม่มีพี่เต่า
เจ๋งบอก ไอ้เจ๋งบอกไม่มีตังค์
เอ้ยเขาหลังมาบอกน้านะ
ไอ้แต่ตอบกูตรงมากเลย
สีอะไรยังไม่ได้เปลี่ยนเลย
อ่ะเปลี่ยน
อ้าว นะคนผลไม้ บอลรอง
ครับ คู่ ครับ ครับ เริ่มการแข่งขันแล้วเต่าซอกก็ หัว test
มารับชมกันต่อครับอ๋อประธานอภัยนะครับคู่นี้ ขอประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ เราจะมีการทดสอบ
อ๋อ
ในการไลฟ์สด รูปแบบใหม่ครับของทีมงาน Superball Live Media เราจะไลฟ์สดผ่านทาง YouTube นะฮะ
นี่ครับโอ้โหถือว่า
คู่นี้ครับ ครับผม จะเข้าไปดูให้เข้าไปดู YouTube เลยครับในคู่นี้นะครับเฉพาะคู่นี้นะฮะ
ใช่ครับ เฉพาะคนนี้นะครับ โอ้โห
ก็เป็นการทดสอบด้วยทดสอบของทีมงาน
ทดสอบระบบ
แชร์ในเพจได้ใช่ไหม
ไลฟ์สด Superball Live Media นะฮะ
ทีมงานซุปเปอร์บอลก็เหมือนอะ 4S นะครับ
ครับ
สร้างสรรค์ เพลง
แล้วจะเข้าไปดูใน YouTube นี่ให้พิมพ์ เป็นซุปเปอร์บอล V2 อ่ะมายัง
แชร์
ฝากกันด้วยนะครับมาที่เจ้าบอสโตเกียว
ลิงก์เข้าไปลิงก์เลยเพจ
มาที่
ยังอยู่ในเพจเหรอ
อยู่ในเพจ
เจ้าโอ้โหดูจับเบนครับ
กูก็ประชาสัมพันธ์ไปแล้วที่จะบอกกูก็ สรุปในเพจ YouTube ยังเข้าไม่ได้
แชร์ลิงก์
เอ๊ะมึงเป็นอะไรวะหยิ่งจังวะไม่คุยด้วย เขาก็ถาม ไปหยิ่งซะแล้วอ่ะ
แชร์ลิงก์ YouTube ในเพจแล้ว
ไอ้ที่ยังไม่ดัง คุยด้วยไม่คุยด้วยดูดิพอเราจะคุยด้วยก็ตะโกนเหมือนไม่พอใจ
ไอ้เหี้ยมันก็ ให้มัน
โอ้โหมึงอะไรวะ กูนี่เหมือนป๋องกพลเลยเหี้ยปั้นพวกมึงขึ้นมาแล้วก็ทิ้งกู
แฮะ แล้วก็มา ไหม้ที่บ้านกูอีกแล้ว แม่งเมื่อกี้ลามไวเหลือเกินไอ้เหี้ย ใน โอเคโอเค
ดูได้ไหมตัวเองไม่เน็ต มันเหมือน เฮ้ย
ครับตอนนี้ครับ
อ่ะ อ๋อ
ฟาว
ได้ปะ
ไอ้นี่ชื่อต้นพงศกรป่ะ ไม่ใช่อ๋อได้มาจาก รถถังรังสิตมาดึงเจ้าต้นพงศกรมา โอ้โห นี่พาวเวอร์แพทด้วยลูกฟรีคิกนี่
ทำไม ยิงออกตลอด <laughs> อะไรวะ ยิง
ยิง ดูดิ
เอาไม่กล้ายิงโด่งเลย
โอ้โห
<laughs> มันมีสโลแกนอยู่อะไรวะ ยิงเบาติดกำแพงยิงแรงไม่ก็ออกด้านหลัง
ครับมาที่ซันนี่ตีลูกเดียวยัดลูกนี้
แต่ว่า ได้อยู่นะได้อยู่นะ
ครับยกไปลูกนี้โอ้โห
ได้อยู่นะได้อยู่อ๋อเข้าไปที่เพจแล้วมันจะขึ้นไอ้นี่ใช่ไหม
ใช่
YouTube
ใช่
แล้วก็กดเข้าไป
ระวังกันด้วยนะครับ
แล้วก็บอกว่าเปิดแอปใช่ไหม ก็เดี๋ยวผมเข้าแล้วเนี่ย
มาที
เข้าแล้ว
่ บัวขาวนักเตะเงินล้านนี่ลองยัดลูกนี้โอ้โห
แล้วทางบ้านเขาจะรู้เรื่องไหมเนี่ย อ๋อ
ครับมาดูเกมกันต่อครับไปตั้งกันใหม่ครับที่เซนเตอร์แบ็กมาที่เจ้าบอสโตเกียวตีบอลออกมาให้กับบัวขาวครับ บัวขาวกันลาชากลูกนี้เบิร์นเข้าในให้ต้นพงศกร ต้นพงศกรครับขยับเขยื่อนลูกนี้ไปที่แดนกลางครับ เดินอีกทีทิ่มลูกนี้ ไปครับเป็นเกมโต้เอาแล้วของทางด้านบอลลอง
นั่นแน่ มาขยับไปเยื่อนกันต่อครับ
ครับมา
เนี่ยมาเทอะไรกูเนี่ย
ให้คุณได้ไประวังกันด้วยครับด้านหลัง
โอ้สงสารจันโอจริงเลย
มาครับเอาแล้วมาเกมเตอร์มาที่เจ้าเต่าสองกอพลิกลูกนี้
เอาละครับจะเบียดจะบังครับ
โอ้โหถือว่าไซส์เท่ากัน
ใหญ่เท่านั้น
ใหญ่เท่ากันโดนลุมแล้วยังได้อยู่
โอ้โห แม่
อยากสูงไม่ได้ด้วยยัดเลย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ ยเกือบเป็นการบัวขาว แม่ก็สกัดผิดเหลี่ยมครับ
เอาครับตอนนี้ ไหลมาลูกนี้ เรียบร้อย1-0ครับเป็นทางด้านเสือลายครับขึ้นนำครับ เอาครับมาครับ
เป็น 1-0ครับของทางด้านเสือร้ายครับออกนำทางด้านบอลรองไปก่อนนะ
ไปละ 1-0
ในนาทีที่6ครับของการแข่งขันครึ่งแรก
ครับมาดูเกมกันต่อมาที่ซันนี่ตีลูกเดียว มาที่เจ้าชัดนอนน้อย
แล้วครับก็ อยู่หลายสโมสรเหมือนกันนะจะชัดนะ
ต่อได้
ช่วงนี้ แหม ซื้อขายตัวนักกีฬากันได้ดีเหลือเกินแล้วก็บอลรองขยับทางซ้ายขึ้นมาครับ เจอกับทางด้านจ่าเบน
ไม่ได้
ร้านใจ
ยกมาครับให้เจ้าเต่าสองกอผลักให้พาวเวอร์แพทยิงติดเป็นเองยังได้อยู่ ไหนไม่มีใครเป็นเกมของทางด้านบอลรองครับดึงลูกนี้ ออกมาทางด้านยกมาให้เต่าสองกอเต่าสองกอไม่ผ่านเจ้าต้น
มีเวลาด้วย
ทุ่มมาไม่ผ่านบัวขาวเป็นเกมโต้ ที่ไม่เลข7ครับแดนกลางพลิกบอลลูกนี้เอาละครับตอนนี้แทงมาให้เจ้าต้นพงศกรยัดเลยลูกนี้ชนเสา ไม่ได้
โยนไปโยนไป สาว
บอลตรงกลางครับมงได้อะไรมาเข้าทางที่บอลรองครับ
ครับเบิ้ลมาแดนกลางไม่ผ่านเป็นเกมของทางด้านบอลรองแล้วแทงลูกนี้ ไม่ผ่านเอาแล้วยังได้อยู่ มาที่บัวขาวว่าโดนบีบลูกนี้กระดกทีเดียวเลย ไปลูกทุ่มครับ
ขยับไปเยอะครับ สกอร์ ช่วยกดให้ด้วยนะครับอาจารย์อาร์ต
1-0ครับพี่ครับกดสกอร์หน่อย
<laughs>
ระวังกันครับ
ออกเอาไปสาดยาวขึ้นมาครับ เป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาครับ พรนนท์
มาครับหมายตั้งกันที่ด้านข้างครับ
เริ่มเซตกับซ้ายขยับสับมาเอาละวะระเว้ยมาที่ซันนี่ มาแล้วก็ ไปถึงทางด้านผู้รักษาประตูความจะเซฟได้แล้วใช้บอลยาวขึ้นมาเลยครับลูกนี้เข้า
เข้ามือ
เอาแล้วมาที่บอสโตเกียว
มือหนึ่งกับมือสองเอาชนกัน
เดี๋ยวก็ดูไอ้
มาที่
พ รนนท์แดก
ยัดลูกเดียวโอ้โห
ไอ้พรนนท์กินเบียร์ป่ะวะ ฮะ ไอ้เทน
ครับมาดูเกมกันต่อครับ
แต่รู้ว่าไอเทนอะ ยังไม่เข้าสนามเลยเฮียถือมาก็กระป๋องแล้ว
โอ้โหด้วยเบนซ์ดินี่ดูดิเฮ้ย
เฮ้ย ไหนอะ
เนี่ยโอ้โห
ไอเฮียเดช
ไอ้เชี่ยแต่เมื่อเช้าคุยกับผมด้วย
ไอ้ไง
เนี่ยพี่แม่งเป็นอย่างเงี้ยบอลผมอะ
เออ
จะเข้ารอบแล้วแล้วมาตายตอนจบ
เออ
ตาม
เรียบร้อย
ไปฟังตามหน่อยตามหน่อย
3 ครั้งแล้วพี่ ครับมาที่ต้นภูมิกรยกมาหมายเลข7ยัดลูกนี้ เรียบร้อย หนีไปเป็น2-0ครับ
ให้กรรมการทั้งหมด พี่กรรมการ2-0แล้ว เราก็ไม่กล้ากดไอ้ตัวใบเหลืองไม่ได้
ครับมาดูเกมมันต่อนี่ครับ เอาแล้ว มีการขยับขยื่นกันแล้วจะถ่ายไอชิบหายจะติดส้นตีนกูอีก ครับ แต่ สกอร์ตอนนี้ครับเป็นทางด้านเสือร้ายครับขึ้นนำอยู่2-0ครับ โยกไปมาที่หมายเลข7ยกทีเดียวเลย เฮ้ยโอ้โหโปเต้กูยังไม่ลงเลยเฮ้ย หรือว่าไม่ผ่านความเมา
คิวไล่บอลลงมาคิว
พี่เต๋าลองดูไหมพี่เต๋า ดูดีๆพี่เต๋าดูพี่ตี
มาลุ้นครับฟรีคิกครับ บอลรอง นี่ครับมาจังหวะ จดเต่าครับ เอาเจ้าเทน
ขึ้น
เจ้าชัน โด่งมารับไม่กระชอกเลยเอาละครับฟังมาที่บอส จะบอสโตเกียว
ครับ
บอสโตเกียวแม่แล้วก็หนีไม่พลาดแล้วดูสปรินต์มา ระวังกันด้วย
ไล่กันไล่ เล่นต่อไป
เอาละครับได้เปรียบฮะให้มาตรงกลาง
มาที่ซันนี่ตีลูกเดียวมาที่โอ้โห
จ่ายมาเจ้าเต่า
นี่ครับ เฮ้ยไอ้เบนซ์พอแล้วเบนซ์ พอนั่งกันเถอะโอ้โหชิบหายโชว์ skill จัง มึงไม่โชว์ให้เอ๋เห็นน่ะ
ไอ้เบนวิ่งผ่านหน้าเอ๋ไอ้เอ๋ไปไหนแล้ววะอ๋อเอ๋ยืนอยู่อ่ะ
เรียกออกก่อนเดี๋ยวโดนใบเหลือง
โอ้โหครับมาที่เจ้าชัดนอนน้อย
เอาเฮ้ยแล้วเขาว่าแพทกลัว
มาแล้วที่ซันนี่ไหลให้เจ้าแมน แมน
ฮะ
โอ้โห
เฮ้ยแล้วไอ้แพทกลัว
แพทออกแล้ว
ไอ้ด้านข้างไม่เห็นเลย
แพทน่าจะปวดท้อง
อ๋อ
มาที่เจ้าแมนนะไหลลูกนี้ โอ้โห
แม่ speed ต้นอาจจะไม่มี speed ปลาย
ก็
ก็ไม่มี
ใช่ขอบคุณ แม่ ไปสู้มาครับลูกนี้ระวังด้วย
เอาละขยับขยี้บี้กันมาครับของทางด้านเสือร้าย
ไม่ผ่าน
แต่ตรงกลางที่จ่าเบน
ดึงไปอีกที
โอ้โหเอาเลยจ่าเบนให้มาแล้วขยับขยับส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 ับ ไม่ต้องแดกกันแล้ววันนี้ แม่ เอาละครับยังได้เป็น corner ครับของทางด้านเสือร้าย
ครับมา ยกไปลูกนี้โอ้โหไปแล้วมาสองยัดลูกนี้
ยังอยู่
ยังไม่ได้
แล้วก็
ไม่ได้
เอาแล้วครับแหมสกอร์ยังไม่ขยับเขยื้อนครับ น่าจะไปติดตะข่ายด้านบนลูกคอหรือเปล่า
อ๋อเจ้า power pad เดินทางกลับแล้ว
เฮ้ยจริงอ่ะ
นี่ไง แล้ว power pad ครับมาดูเกมกันต่อ
เอาครับมาทางขวาครับของทางด้านเสือร้าย ขยับเขยื้อนเบน
ยัดลูกนี้
ติดเซฟพอโดน
ยังได้
เอาเลย
มาที่จ่าเบนอีกที
เบาได้เบาให้เบนเว้ย
เบาอีกแล้ว ยัดอีกที
เดี๋ยววันไหนไอ้เทนมันไม่ไหวไอ้เหี้ยมันไม่ไหว เอาครับเป็น ฮอนเนอร์ครับ เสือร้าย5 นาทีสุดท้ายครับยังสกัดบอลที่ออกไปครับบอลรองสี่
เต๋ามาได้พี่เต๋า
มาไม่พลาดครับ ขยับไม่พลาดแล้วชาร์จ มาจะเป็น ตรงกลางครับ ย้อนขึ้นมาตั้งกันใหม่ครับ ต้นพงศกร เอาละครับแต่บัวขาว
พอ ถอยมาถอยมา
รองยิงไกลครับมาพอตนน
เต๋ามา
มาเลสซัน แต่แล้วก็เป็นบัวขาวครับมาแล้วโอ้ยเรื่องไงเรื่องไปไม่มีใครเลยไอ้เนี่ยไม่มีใครเลยกับกูเลย โอ้ยแม่งวิ่งหนีกูหมดเลย เอาครับบุกสกัดได้ครับ บอลมาที่อุทัยศรีเปิดมาต้นพงศกรเอาจะเบนใส่ซ้ายไหมไม่ใส่ครับลูกนี้แล้วหลอกแล้วก็หลอกกันอีกโอ้ยหลอกกันยับเลย
ไปพี่เบสเอาลง ไปพี่ซันอ่ะ พี่ซันจ่ายขึ้น เออสวยแล้ว ตามตาม ตามตาม พี่ซันตามพี่ซัน
เอาละครับลองยิงไกลครับของด้าน เสือร้ายครับบอลหลุดออกด้านหลังประตูไป
เปิดมาเปิดมา
เริ่มเร็วมาใหม่ครับบอลรองมาที่ทางด้านเจ้าชัด แหมเราเปิดมาด้านหน้าครับโอ้โหเอาไว้เจ้าเบน
ยิงลองดูยิง
มิสเตอร์เบน โอ้โหไม่ได้เกิดอีกกู ระมัดระวังกันด้วยครับ
จาน เอาคิวออกมาเลยผมขอ
ฟรีคิกครับของทางด้าน บอลรองครับ เราสัญญาณด้วยครับ ปั่นโค้งโด่งมาลูกนี้ไม่ได้ครับ มาถึงตัวขึ้นมาของเจ้าเต่าครับ บอลมันแรงแล้วก็โค้งออกด้านหลังไปหลุดตั้งแต่ขึ้นมาเสือร้าย เอาครับให้มาที่ภูเขา ขยับมาที่จ่าแล้วก็จ่าเบน เอาละวะ ยังไม่ลงมาเหมือนกันครับสำหรับผู้นำทีมงานของเสือร้ายครับพี่เอ กับพี่ยงนะฮะ น่าจะได้คงลงครึ่งหลังนะ วันนี้ก็ไปตากแดดมาทั้งวันทั้งวันแล้วนะ ให้เด็กๆมาโชว์ฝีเท้า นี่เดี๋ยวเราโชว์อะไรไม่รู้ เอาคือมาจะเด่น อาจะเป็น ขอมาให้เติ้ลเอาแล้วหน้าเป้าว่าแล้วล้มแพ้ล้มแพ้เจ็บเลย เจ็บให้นั่งลงไป ระวัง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  โอเค จับไว้จับมือกันขอโทษกันไปขอโทษกันไป รับใบเหลืองไปครับสำหรับผู้เล่นหมายเลข0ในของเสือร้ายครับ
พี่เต๋าป่านเอาพี่เต๋า สาวลองดู พี่สารลองดู
อ้าวไอ้เต่าเหรอ
กระตุกกระตุกเลย
ใช่เน็ตมันเปลี่ยนสี
เหรออ๋อแสดงไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็น
เพราะว่ามันต้องใช้เน็ตแรงกว่าที่เราพูด